สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกันเป็นครั้งแรกครับกับรายการร้อยเรื่องเมืองเกษตรครับทางฟาร์มชาแนลแห่งนี้ครับ ทุกวันจันทร์เวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการเนี่ยก็จะพาไปพบกับอุปกรณ์เพื่อการเกษตรครับ จะมีขั้นตอนและสาระความรู้อย่างไรบ้างเนี่ย ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ a s c o World นะครับ บริษัทไทย a s c o เนี่ยได้จัดตั้งมากว่า 20 ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ในวงการ พืชผลการเกษตรเนี่ยอุตสาหกรรมการเกษตรมากว่า 50 ปีนะครับ ก็โดยเริ่มจากที่คุณพ่อนะฮะเป็นคนที่สวรรคโลกนะแล้วก็มีโรงงาน ต่างๆอยู่ที่โน่นมากมายนะครับแล้วผมเองก็มารับ ช่วงเมื่อได้จบที่จุฬามานะครับ ก็ได้มา ทำการ พัฒนาทางด้านเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยได้มีเครื่องจักรกล ที่ทันสมัยและราคาย่อมเยาและยุติธรรมนะครับ จากนั้นก็ได้พัฒนาเอาเครื่องจักรต่างๆเข้ามาในวงการเกษตรของเรานะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เครื่องรถไถเครื่องยนต์สูบเดียวนะฮะ ที่ช่วย ที่มีแบตเตอรี่ในการช่วยสตาร์ทนะครับ แล้วก็ มี รถไถอเนกประสงค์นะครับดังนั้นก็จะหลังจากเรามีทำการเกษตรแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวนะฮะมีเครื่องเก็บเกี่ยว แล้วก็จากนั้นก็มีการแปรรูปนะครับ แปรรูปผลิตผลการเกษตรเนี่ยให้เป็น เกษตรอุตสาหกรรมให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะให้ผู้บริโภคเนี่ย นำไปจับจ่ายใช้สอย งานได้ทันที นั้นมาที่เราเนี่ยก็สามารถที่จะ มาซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตร แล้วก็มาแปรรูปผลิตผลให้เป็นผลิตภัณฑ์ แล้วเรามีเครื่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เช่นนะฮะเครื่องซีลต่อเนื่อง เครื่องซีล ปากแก้ว ผลิตภัณฑ์เครื่องจักรเย็บกระสอบมือถือนะครับที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรม นะโรงสีข้าว ผู้ส่งออกข้าวต่างๆนี่ก็ต้องใช้จากอัสโกนะครับ ช่วยให้ผลิตภัณฑ์เราได้มาตรฐานสากลนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้พัฒนา ตัวใหม่ๆที่สามารถจะช่วยให้ พี่น้องเกษตรกรมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราก็มีการนำเอาเครื่องโอโซนนะฮะเครื่องโอโซนเนี่ย มา ผลิตและก็จำหน่ายให้กับเกษตรกรในราคาที่ ประหยัดและก็ยุติธรรมนะครับ สามารถนำโอโซนเนี่ยซึ่งปัจจุบัน โอโซนในชั้นบรรยากาศเนี่ย น้อยลงทำให้ UV เนี่ยสามารถผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกได้ง่ายขึ้นการที่เรามีโอโซนอยู่ที่บ้านก็ทำให้เราสามารถจะใช้ในห้องแอร์ ห้องครัวหรือจะสามารถที่จะ ทำน้ำให้บริสุทธิ์หรือทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารที่เราใช้เนี่ยทำความสะอาดและทำให้มันดีขึ้นทำให้ร่างกายเราได้ ไม่ปลอดจากสารพิษต่างๆที่มันจะเข้ามาในร่างกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง วันนี้จะพูดถึงเรื่องการ จัดเก็บสินค้า ให้ดูมีมาตรฐานขึ้นนะครับเกษตรกรเนี่ยเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว มักจะใส่กระสอบสมัยก่อนใช้เป็นกระสอบป่านเราก็ใช้มือเอาเชือกป่านเย็บได้แต่ปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากกระสอบป่านแพงมากเดี๋ยวนี้จะใช้เป็นกระสอบถุงปุ๋ย PP ไปทั้งหมดเป็นพลาสติก นะครับเกษตรถุงปุ๋ยนะฮะ ดังนั้นการที่จะไปเย็บ ถุงปุ๋ยเนี่ยมันยากลำบากอาสโกเราก็อยากจะนำเสนอ จากเย็บกระสอบแบบมือถือพกพาให้กับเกษตรกรเนี่ยได้ไปใช้เย็บผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับเพื่อจะได้ 1. ช่วยในการจัดเก็บสินค้าได้เรียงได้สูง ประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานสากลทั่วไปนะครับเพราะว่า สินค้าที่ใช้จากเย็บแล้วเนี่ยสามารถที่จะแกะออกได้ด้วยการดึงถักลูกโซ่ออก ก็จะทำให้แกะออกได้ง่ายนะครับ ดังนั้นอาสโกจึงขอนำเสนอจากเย็บกระสอบมือถือแบบพกพาให้กับท่านเกษตรกรทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะนำกระสอบที่เราจะเย็บเนี่ยมาบรรจุสินค้าให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้มือขวาถือจักรนะครับมือซ้ายจับปากกระสอบไว้นะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์เดินเครื่อง จักรมันก็จะ ถักเป็นฝีจักรลูกโซ่นะครับ จาก อีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ปิดได้สนิทเสร็จแล้วก็สามารถที่จะตัด ออโตเมติกด้วยการบิดข้อมือข้างขวานิดหน่อยนะฮะจะมี กรรไกรตัดเชือกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วเราสามารถที่จะเย็บต่อเนื่องได้เป็นร้อยๆถุงไปเลยนะครับ คือกระสอบแบบเก่านะครับ สามารถที่จะรวบปาก แล้วก็เอาเชือกปอ เชือกฟางอะไรก็ได้ผูกมัดแล้วก็ เอาไปวางกองได้นะฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นถุงพลาสติกมันลื่น นะครับ ถ้าเราไม่เย็บให้ดีแล้วเราไปวางซ้อนเนี่ย มันอยู่สูงยิ่งสูงมันก็ยิ่งไหลถลายออกมาได้ง่าย และทำให้เป็นอันตราย แล้วก็ทำให้บางทีก็สินค้ากระจัดกระจายแตกเสียหายไป แต่ถ้าเราใช้จากเย็บกระสอบมือถืออาซาโก้อย่างพกพาเนี่ยก็สามารถ ทำได้เป็นมาตรฐานสากล ซึ่งปัจจุบันทั่วโลกก็ใช้กันหมดนะเกษตรกรต่างประเทศเขาก็ใช้กันอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านได้เห็นได้รู้ได้ใช้ครับ นมถั่วเหลืองนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนเอเชียมามากกว่า 3,000 ปีนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องบด น้ำเต้าหู้อาซาโก้เนี่ยมาแปรรูปนะเพื่อที่จะเอานมของมันเนี่ยออกมาใช้บำรุงร่างกาย เพราะว่านมถั่วเหลืองเนี่ยมีเลซิตินสูงมาก นะครับ เป็นแหล่งเลซิตินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะฮะอยู่ในถั่วเหลืองนี้เลซิตินจะช่วยให้สมองเด็กเนี่ยเจริญ เครื่องอาซาโก้เราก็ผลิตขึ้นมาเพื่อ ลด แรงงานในการผลิต นมถั่วเหลือง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราใช้โม่หินนะครับใช้โม่หินใช้มือต่อมาก็ใช้ลมใช้น้ำอะไรก็แล้วแต่ใช้สัตว์เนี่ยช่วยโม่แต่อาซาโก้ได้ผลิตเครื่องมาเนี่ยเพื่อลด แรงงานสามารถที่จะผลิตนมออกทางนี้กากออกทางนี้ได้ทันทีทันใดนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการทำนมถั่วเหลืองและก็ทำก้อนเต้าหู้การทำนมถั่วเหลืองนะครับ จำเป็นจะต้องเอาถั่วเหลืองซีกหรือถั่วเหลืองเม็ดเนี่ยมาแช่น้ำ ถ้าเป็นถั่วเหลืองซีกนะครับแช่2ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นถั่วเหลืองเม็ดเนี่ยจะต้องแช่4ชั่วโมง เคล็ดลับก็คืออย่าแช่นานเกินนะฮะเพราะการแช่นานเกินทำให้จุลินทรีย์เจริญเติบโตและทำให้น้ำเต้าหู้ที่ออกมาเนี่ยไม่ได้คุณภาพที่เราต้องการนะครับ เราก็จะเอามา ใส่ในเครื่องนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็เปิดเครื่อง การที่เราใช้ท่อมีข้อดีคือท่อยางเนี่ยจะช่วยกวนนะฮะ แรกเริ่มเนี่ยเราก็ให้น้ำลงไปนะครับแล้วก็จะช่วยกวนถั่ว ถั่วจะลงอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้นะข้างนี้ก็จะมีนมออกนะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นกาก ออกนะครับซึ่งกากเนี่ยก็จะละเอียดมากนะครับ นี่หลายคนเนี่ย มีปัญหาในการต้มเพราะการที่นมเข้มข้นเนี่ยมันจะต้มแล้วจะติดก้นหม้อได้ง่าย จำเป็นจะต้อง ใช้ หม้อไอน้ำอาซาโก้นะครับซึ่งมีแรงดันสูง และให้ความร้อนถึง 120 องศาซี สามารถที่จะทำให้นมเนี่ยเดือดได้ที่ 100 องศานะครับเดี๋ยวเชิญชมนะครับว่าเคล็ดลับในการใช้หม้อต้มไอ้น้ำของอาซาโก้เป็นอย่างไรนะครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งของอาซาโก้เราที่นำเสนอในวันนี้นะครับคือหม้อต้มนมถั่วเหลืองด้วยไอน้ำนะฮะซึ่งจะเป็นการต้มเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่เขาผลิตใส่กล่อง UHT นะครับขายไปทั่วประเทศไทย เรามีหม้อแรงดันไอน้ำนะครับหรือเรียกว่า mini boiler นะครับท่านจะเห็นว่าตอนนี้ความดันของไอน้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับ 7 ระดับ 8 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวผลิตไอน้ำและส่งไอน้ำที่ มีความร้อนถึง 120 องศาซีเนี่ยมาที่หม้อต้มนมนะ นมดิบๆเนี่ย ยังทานไม่ได้นะครับเราต้องมาใส่ที่หม้อนี้เพื่อจะให้ ไอน้ำที่เราได้เนี่ยมาทำให้นม เดือดที่100 องศาซีนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้นมเราหอมนะครับเราจะใส่ใบเตย ซึ่งจริงๆแล้วใบเตยก็เป็นสมุนไพรไทยนะครับ ที่มีฤทธิ์ในการบำรุงหัวใจนะครับมีความหอมเราก็จะใส่ใบเตยทั้งมัดเนี่ยใส่ลงไปข้างในเลยนะครับ ใส่ไปนะฮะ ใส่ลงไปต้มเลยเมื่อเราต้มเดือดแล้ว เราก็ต้อง เคี่ยวต่อไปอีก15 นาทีขึ้นไป เพื่อจะได้ ฆ่าตัวเอนไซม์ trypsin inhibitor นะครับ เพราะว่าในนมถั่วเหลืองดิบเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ไปยับยั้งการย่อย ซึ่งเรียกว่าเอนไซม์ trypsin inhibitor อันนี้ก็คือเคล็ดลับอีกข้อหนึ่ง คือเดือดแล้วเคี่ยวต่ออีก15 นาทีถ้าใช้หม้อนี้ไม่ต้องกวน รับรอง หม้อไม่มีติดก้นหม้อแล้วก็เราจะได้ นมที่มีรสชาติ นะและมีกลิ่น ที่เป็นเพียวๆของนมสด ถั่วเหลืองแท้ๆนะครับจะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเหม็นไหม้เคล็ดลับในการทำนมถั่วเหลืองที่ดีข้อที่1นะครับ ต้องเดือดอย่างน้อย15 นาทีขึ้นไปนะครับอันที่2ถ้าจะได้ให้เป็นมืออาชีพเป็น professional จะต้องใช้หม้อต้มไอน้ำ หรือ steam boiler นะครับจะได้นมที่ได้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เป็นธรรมชาติ 100% เคล็ดลับที่3ก็คือต้องเติมใบเตยเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอมและทำให้ จิตใจเบิกบานนะครับใบเตย เคล็ดลับที่4ก็คือการเติม น้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่คนไม่รู้ว่าจะเติมมากน้อยเท่าไหร่ขอบอกนะครับไม่เกิน 7% เป็น รสชาติที่ดีนะฮะใช้ น้ำตาลไม่เกิน 7% นะครับนะ เคล็ดลับต่อไปนะครับ ไทยอาซาโก้จะแนะนำเคล็ดลับในการทำเต้าหู้ก้อนนะครับหรือเต้าหู้ผัดไทยหรือเต้าหู้แข็งนะครับ ซึ่งเต้าหู้เนี่ยชาวจีนบริโภคมากว่า 3,000 ปีนะฮะแล้วก็เป็นแหล่ง โปรตีนเจที่อุดมสมบูรณ์มากที่ได้จากถั่วเหลืองนะครับก่อนอื่นเราจะต้องมี สารที่เรียกว่าเอี่ยมโล่หรือว่าคนไทยเรียกกันว่าดีเกลือนะครับ เราใช้ดีเกลือ มาละลายน้ำนะครับ ดีเกลือละลายน้ำใช้ไม่มากนะครับ ใช้นิดเดียวละลายน้ำนะ ละลายน้ำเสร็จ เราจะหยอดดีเกลือเนี่ยลงไป ในนมถั่วที่กำลังร้อนนะครับนมถั่วเหลืองที่ต้มเสร็จ นมถั่วเหลืองต้องต้มให้เดือดนะครับต้องต้มให้เดือด จากนั้นเราจะ เทค่อยๆเทใส่ไปนะครับ แล้วก็คนไปด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เริ่มสังเกตนะครับเริ่ม เป็นก้อนเต้าหู้ขึ้นมานะฮะเริ่มเป็นก้อนแล้วนะฮะ สังเกตไหมครับนะ นี่เห็นจะเห็นลายน้ำออกมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ต้องดูดีๆนะครับเริ่มนะฮะเนี่ยนี่แหละคือ ก้อนเต้าหู้ที่เกิดขึ้น เพราะว่าแคลเซียม บวกบวกกับแมกนีเซียมบวกบวกไปจับกับ โปรตีนของนมถั่วเหลืองนะครับ เนี่ย ก็ได้เป็นถั่ว เต้าหู้เกิดขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเริ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้วนะเนี่ย นี่เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะนี่เป็นวิทยาศาสตร์ครับ เคล็ดลับอีกอันหนึ่ง หลายคนไม่เข้าใจว่าฟองเต้าหู้ทำอย่างไร ฟองเต้าหู้นะครับ ไม่ใช่ฟองตอนที่เราจะต้มนะฮะแต่เป็นฟองเต้าหู้หลังจากที่เราต้มเดือดแล้ว เมื่อโปรตีนนมเนี่ยเจอความเย็น ก็จะเกิดเป็นชั้นฝ้าขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะเป็นฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้นี่มีประโยชน์มาก เพราะว่ามีโปรตีนสูงที่สุดต่อไปนะครับเราก็จะนำ เต้าหู้นะฮะมาลงแบบเราใช้ผ้าขาวบางนะครับ ผ้าขาวบางเพื่อจะกรองเอาน้ำออก นะครับ เราก็จะเทใส่ลงในแบบ นะครับลงในแบบเพื่อจะขึ้นรูปนะครับ ถ้าง่ายๆเราก็เอาผ้าขาวบางนะครับ กรองมันขึ้นมานะครับ ก็จะได้ ก้อนเต้าหู้ก้อนที่ใช้สำหรับทำผัดไทยนะฮะ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กนักเรียนได้ทั้งเช้ากลางวันและเย็นนะครับ ถ้าเด็กได้รับประทานเต้าหู้มากๆเนี่ยจะได้เลซิตินสูงนะครับได้โปรตีนได้วิตามิน A ถึง Z เลยนะครับ ถ้าง่ายๆนะครับเราใช้มือบีบน้ำออกนะครับจากนั้นเราก็เอามา เราก็จะได้ก้อนเต้าหู้นะฮะเต้าหู้ก้อนฮะ เต้าหู้ผัดไทยนะครับอาหารเสริมให้กับเด็กนักเรียนได้นะครับเต้าหู้ก้อนนิ่มนวลทานได้นะครับอันนี้ ยอดเยี่ยม